หน้าลง
ฮัลโหล
บ้านกงวงจร
อร่อยไหมคะ
อร่อย
หวานเจี๊ยบ <laughs> มาดูบรรยากาศนะคะ เอฟ ซี นะคะ อันนี้ล่องเรือกลับนะคะ ว้าย มีเรือมาแล้ว <laughs> ว้าย
มีเรือมาแล้ว
happy ไหม happy <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล How are you? How are you?
มาสเต้ ตัวนี้อินเดียเยอะมากพี่
ใช่
นั่งเรือครับไปที่จังหวัดทำมากมา
อินเดียเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดร้อยเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
เจ็ดร้อยเหมือนกันใช่ไหม
ถ้าเรามีไกด์ไม่ถึงครับคนละแปดสิบบาทนะประมาณกลุ่มใหญ่ๆสามสิบคนอะไร
อืม อ๋อ ถ้าถ้าก็มีไกด์มาใช่ไหม
ใช่ครับไกด์พามาเป็นรถตู้นะมากันเองก็ คือตัวเองก็คนละสี่ร้อยไปอย่างเดียว
อ๋อ อินเดียใช่ไหม
ใช่ปกติเขาขายไปกลับอย่างเดียวคนละแปดร้อยเลย
อ๋อ
แต่ส่วนมากมาเป็นทัวร์เลยอ่ะอินเดีย
อ๋อ
ไกด์พามา คนละแปดสิบบาท
ฮัลโหล baby <laughs> เดี๋ยว sit down eat นะปีเนาะ เดี๋ยว come back sit down eat สวยงามมากเลย เดี๋ยวมานั่งหาอะไรนั่งกิน ชักเริ่มเริ่มหิวหิวเหมือนกัน สวยค่ะ สวยงาม บรรยากาศสวยงามมากเลย เอฟ ซี พี่พลอยมาที่ไหนไม่เคยได้นั่งเลยนะ